ตลาดร่มหุบค่ะ ตลาดทางรถไฟค่ะ ตลาดทางรถไฟตลาดร่มหุบนะคะแม่กลองสมุทรสงครามค่ะ นี่แหละค่ะบรรยากาศเนาะ ก็จะจ๊อกแจ๊กวุ่นวายอย่างเงี้ยนะ ความวุ่นวายก็จะมารถไฟเพิ่งจะไปนะคะ รถไฟเพิ่งจะไปเนาะค่ะ เนี่ยทัวร์ก็เริ่มลงแล้วค่ะเนี่ย บรรยากาศนะคะ จะเดินไปทางโน้นเลยค่ะ <laughs> เราก็จะมาเบียดเบียดแทรกๆกันหน่อยเออ อ่า ไปสถานีรถไฟเนาะ รถไฟเพิ่งจะเข้ามาจ้ะ สถานีรถไฟเพิ่งจะเข้าเนาะ ขอเดินน้อย ขอเดินน้อย รถไฟเพิ่งจะเข้า มาเมื่อกี้นี่เองค่ะ สองโมงครึ่ง จะออกอีกก็ออกจากสถานีรอบสองก็ประมาณ เก้าโมงอ่ะ ไม่ใช่ประมาณ เก้าโมงนะ เนี่ย
Attends, attends, on va.
อ่าฮะ เนี่ย <laughs> เดินระวังหน่อยนะ มันจะมีเขาจะวาง เนี่ยมันจะมีหิน หินเป็นก้อนๆอ่ะ เออ มีปลาทูนะ ปลาทูมัน ปลาทูหอมเนาะ ปลาทูแม่กลองขึ้นชื่อ โอ้ย นี่ค่ะ ร่มก็จะละ ละหัวตรงนี้แหละ เออ นะ เปียกเลย อ่ะ นี่รางรถไฟนะ รางรถไฟ หินมันจะหิน หินมันจะมีหินตรงเนี้ย เดินระวังระวังนะคะ
มันจ้าเลือกได้นะจ้า
ไป เออ เดี๋ยวขอไปน้อย ขอไปน้อย อ่ะ เออ เออ
Batu tu yang awak kata yang makan petai tu. Ha tu.
มีหอยดองด้วยนะ ใครมาแม่กลอง หอยดองเมือง หอยดองเมืองแม่กลองขึ้นชื่อนะคะ หอยดองเมืองแม่กลองเนาะ เออ
Inside the uh the floating market uh
ผลไม้อบแห้ง มะม่วง ทุเรียน เขาก็ โอ้ มังคุด จะชอบกินผลไม้ไทยเนาะ เงาะมังคุด อ่า